ระวังระวัง นี่นี่
ใส่สอบใส่สอบเออ
เร็ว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  เร็ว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 เอาเอาโอ้ย
มันสีแดงง้อลงมาคือ ปลาช่อนใหญ่ๆครับผม
นี่มาแล้วครับมาแล้ว
ตาน้องลูกตาน้องลูก
ตัวแก่แหงมัน
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้มาเหมาสระเพิ่นครับพี่น้อง สระเหมาเหมาสระครับ หน่วยนี่มัน ให้ในราคาสี่พันครับพี่น้อง สิคุ้มหรือว่าคุ้ม ติดตามครับ ใส่เราจะคว้าน้องมันไม่ใส่ ใส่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  เอ้ย ระวังระวัง นี
ใส่สอบใส่สอบ่ พอตายพอตายหรอก
ปีที่แล้วเป็นไงครับหมานบ่
อ่ะ
หมานบ่
โอ้ปีที่แล้วนี่ได้กำไรนิดหน่อยครับผมปีที่แล้วได้กำไรหกพันกว่าบาท
มี มีกำไรอยู่ไหมครับ
ครับนี่ครับ
อืม แล้วปีนี้คาดว่าจะได้น้อยหลายซ้ำใดนี่
ที่นี่หาฟันจักหมื่นหนึ่งครับผม
ว่าหนึ่งหมื่น วันที่แมนบ่พี่น้องติดตามน้องกันนะครับ
ถามเพิ่งถามเพิ่ง
เอ อสิหมานบ่
อันนี้ทีมงานจ้างรายวันนะครับ พี่เราจ้างมือละสี่ร้อยครับผมพี่เราว่า
นี่ครับ ค่าแรงมือละสี่ร้อยครับพี่น้อง
นับเป็นที่ละครับเออ
นี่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  ค่าแรงมือละสี่ร้อยอยู่ในหัวสานี่ครับ เออ ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่ ใส่ตัวมัน โอ้ยมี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 
ใส่สอบใส่สอบ
มันเบือนยังไงมันข้างโคก
ใส่สอบพอตายพอตายใส่สอบพอตาย
นี่นะครับคนงานจับปลาเพิ่นครับมือละสี่ร้อยเพิ่นว่า
นี่ครับหนึ่งสี่ร้อยครับตรงนี้ หนึ่งสี่ร้อย ไอ้ตัวนั้นเพิ่นนะครับเพิ่นถามว่าเหมาป่าครับผมบอก
อ๋อ
ตัวเซเว่นนะ
ปีที่แล้วเพิ่นว่าหมานอยู่ครับเพิ่นว่า มีกำไรครับ ให้จะได้จะไปไทย เที่ยงเย็นได้เหรอ
เราเรียนแค่นี้
ฮะ นี่ครับเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นครับ
ต้อง
เฒ่าแก่เหมาสาครับ
เออ
ซื้อเองลงเองครับอ่า
ปีนี้ก็หมานบ่เนาะ
เฒ่าแก่ครับเตรียมลงครับ ปีนี้เพิ่นคาดว่าสิหมานเงินครับอ่า
ปีนี้กะว่าจะเอาพันจักหมื่นหนึ่งนี่ครับผม
มีมือให้เห็นว่าดิ
แม่นแม่นครับผม
อืมแสดงว่าอาชีพอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ดีเนี่ยแม่นบ่
ว้ายสุดยอดแล้วครับผมแต่ว่าเขาต้องรู้จักเขาต้องมาเบิ่งก่อน
อ่า หูจักบ่อหูจักไอ้ทำเลมันเนาะ
เออ แม่น
อืมนั่นพี่น้อง สูบสระนี่ก็เป็นอาชีพเสริมครับ <laughs> ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
แม่นแม่น
อ่า
ที่เสริมครับผมจากการว่างงานแล้วก็พัดมามาหาเหมาสา
อ่า อ่า
เออ
โอ้มือละสี่ร้อยมาดิ
หมื่นสี่ร้อยนะครับนี่
อ่า
เรายา
ถ้ามันหลุดล่ะครับถ้ามันหลุดนี่ดิ
ฮะ
ถ้ามันหลุดนี่จ่ายสี่ร้อยบ่
ใจคือเก่าครับผมเออ
โอ้ สปอร์ตครับตะแกสปอร์ตสปอร์ต สาใดมันหลุดกระจายคือเก่า
ใจคือเก่าครับผมเออ
<laughs> เนี่ยครับค่าแรงเต็มครับ
เลยเรายาฟ้าปิ้งเพียบ บ่ต้องห่วง
นี่นะครับเป็นส่วนของแคมป์คนงานครับนี่ที่พักเพิ่น กลับมาตั้งเครื่องสูบกันตั้งเมื่อคืนนะครับ
เรากำลังเอาง่าย
โอ้ หัวขั้วมันครับโอ้ย
มันแดดไล่ตอนเพื่อ
เขาท่าเขาท่าเขาท่า ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ยังนี่
นะ โอ้ตอนนี้เป็น
นี่บ่ตัวสำคัญมันครับ
เป็นพลังงานให้ลูกน้องครับ พลังงานให้ลูกน้องจับปลา
<laughs>
ลงลงเราเดียวได้เลยมัน
หืม สุดาสุดาว่ามันยังนะ
เราเรียกทิศแถมนี่ก็
หืม นี่ทีมงานแม่ครัวป่ะนี่ หืม
แล้วตัวใหญ่ก็มันก็เบาเลย
ใช่ล่ะ
อันนี้น้ำตาลน่ะนี่หรือกุ้งใหญ่ๆน่ะ
วางน้ำอยู่นั่นบ่
เออท้องหนักน่ะกุ้งใหญ่นะ อ่ะเนี่ยนะ
ไปตอนต้นผมมองที่ในหัวเขาอยู่แม่
โอ้ยตาย ขึ้นได้บ่ล่ะนี่
ปลาสลิดหรือปลากระเดินนั่นปอน
ปรับแผนครับพี่น้องมื้อนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับ อ่าทางนี้มันโคกเกินไป ย้ายเครื่อง ย้ายลงไปทางลุ่มแม่นบ่
เนี่ยต้องไปตาน้ำ
โหด มันลึกข้างบน แม่นครับ ออกข่าวออกออกข่าวอยู่
ไม่ใช่เบิ่มเสียงกางเกงมาอยู่ ไม่ใช่เบิ่มกางเกงมาอยู่
เร็ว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 เอาเอาโอ้ย <laughs> ว่าท่านซ้ำ โอ้ เรียบร้อย เน
เออ
อ <laughs>
สุดยอดสุดยอด
วันไปใส่เมื่อกี้เนี่ยภาพช็อตเด็ดเนี่ยมาได้เลย
ได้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  ซุ่มมาแตะไกลหุ่น
ว้า เดี๋ยวตัวใหญ่มากเลย ใจไว้ตัวใหญ่ไว้เขากินน้ำในเรื่องของ ตัวใหญ่มาทายเลย
นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยปลาเว้ย เฮ้ยโอ้ย
ได้ล่ะ
งอกขึ้นทำเนี่ย
เฮ้ยตัวผู้อย่างนี้เนี่ย เอาอยู่แล้วอยู่แล้ว
อุ้ย
ไม่เอาไหม
กล้าว่ามันลุกอะไร
เออ ไหนว่าไม่ป่า เออพระเอกพระเอกพระเอก
ต้องจับปลาไง อ๋อนี่จับปลาไงผมเอาเอาตัวปลากระเดือด เอาลงมาจับตัวปลากระเดือด
ปลามีอยู่มันหมดตม
ไม่ไม่ได้เนี่ยอยู่ในหลุม
คุณน่ะเป๊ะก็หนึ่ง เอาไปอย่างหลาวไปอย่างหลาวไปอย่างหลาว
เออนั่นแหละนั่นแหละหลุมนั่นแหละ
เอาลงมา
โอ้ ออกเว้ย
ตัวใหญ่เหมือนลงมันก็ก่อน
เอาปากแกไปไว้นะ
เอาตีนเหยียบหาลงเลิกๆของ
เอาเนี่ยจะปาไปอย่าง
นั่น
เร่งผ่อนเร่งผ่อนน้ำที่ขึ้นมันจะเป็นจังหวะน้ำ
นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
จะตก
นี
บก่ได้ซ้ำนี่ละ
ปลาอยู่บ่อยู่หันก่อน
ซ้ำนี่ถือว่ามันบกแล้ว
มีมีมีใส่ไงอยู่ครับมี
มันจับแต่ปลากระเดือด
นี่เนี่ยมันเอาเสียวไงมัน
มีตัวใหญ่อยู่
ปลาไงมันบอกมันจับแต่ปลากระเดือดหมอนี่
ไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาดอก กวนอยู่หันแล้วมันกวนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
จับแต่ปลากระเดือด
บักหอยบ่เอาแน่บ่บักหอย
เฮ้ยแม่งด่าเฮ้ยแม่งด่ายังไรเฮ้ย
เอามาเลยมาเลย
เอามามามา
ขาอยู่นี่สิปนกบนี่ปนกบใส่แมงดานี่
บอบอมันไปแล้ว
โอ้ย
นั่นก้อนนั้นว่าท่านได้เลิกเลยกวาง ก้อนนั้นว่าท่านได้เลิกเลย
นั่นอยู่หลังหมอปอนั่นปลาคอใหญ่มันหมุนส้นกับหันพี่กวาง นั่นมองยางเฮ้อนั่นละนั่นละนั่นละนั่นกับหนาเจ้านั่นละมันมันเออมันมุดลงหันละ
ปลาสลิดเดียวดิ
นั่นละมนลงหันตัวนั่นนั่นเห็น
ปอดปอดเมื่อกี้ปอด
เอ้
บ่น่ะ
ย
หมอปอนั่นมันคุ้มแต่ปลากระเดิด
เออมันเล่นไปโลดมันเล่นไปโลด
นี่ละตอพี่โดนี่ละนี่
เฮ็ดเลยบาด
โอ้โห
เขาจับสามสี่ตัวบ่ได้
บ่ทันหอดป่า
ปลากระเดือเป็นโอ้ย
มันสิเรียนงอลงมาขึ้นเดี๋ยวนี้ใส่ปอนแมงดา ปอน แมงดาดิจ้า
ยังด่า
เอา
แกเอ้ยมันจับปลาบ่เป็นดอกแกนั่น
เอาวังหันน่ะวังหันน่ะ
ลุยลุย โอ้ เสร็จ
เอาปลาดุกใหญ่พี่ใหญ่กูบ่เห็น
เอาไปต้มเอาไปต้ม
<laughs> โอ้ย ขี่ดักมาดอก
แหลมเว้ย
จะขีดตัวนั้น
ปลาปลาสลิดนี่ตัวยังไง
ว่าเหรอนะ
บ่ถึงโลกยังหน่อยวะ
นี่
ออกเต้นออกตัวใหญ่มันตัวใหญ่เอาขึ้นมาโหลด
บ่ออกดอกใช่ไหม
อยู่ในถังนี่ตัวใหญ่บักเงิน
นี่นี่นี่เอาขึ้นมาไว้นั่นเจ้า
เดี๋ยวในถังอย่างที่ว่าไปล้างปลาในถังปลาจะตาย
เอาไปในฝุ่นเอาไปฝุ่นเอาไป
โอ้ยต่อมมุกขี่ไปใส่ต่อมมุกขี่
ต้อมไปใส่ ต้อมไปใส่
ตอนบ่ลงบวกว่า
นอกแล้วบ่
แต่ว่าน้ำมันบ่
มันเครื่องบ่ดี
น้ำมันเครื่องไหลโพด
เครื่องแห้ง
มึงอยู่ที่ตัวใหญ่นี่มึงอยู่นี่ไง
ไปไปเอาไปใส่ฝุ่น
มาอ้วนมาปลาสลิดเดี๋ยวปลาสลิดงามครับ
ไปไปมันจะเต้นลงน้ำเลยเอาไป
สูสีกันน้ำมือเจ้าใหญ่กว่ามือขวาน่ะขวาใหญ่กว่า บ่ขวาใหญ่กว่าเออตัวนี้
เอาไปฝุ่นกว้าง
ขวาแปดซ้ายหก
อืม
โอ้ยบักดุก
ดูมีอยู่บ่
บักดุกได้บักใหญ่บ่ใช่ปานแต่ว่าบักบักนั่นหาพ่อบ่ใช่ปาน บักนั่นหาพ่อวะ
เดี๋ยวอ่อนว่ะ
อีหยังบางนั่น
ปลา
อีหยังบางนั่น
ปลาดุกไง
ฮะ
มีผู้ใดพ่อโตบ่
บ่ดุกยาก
บ่มันดุกยากปลาดุก
ดุกอุ้ย
ปลาตัวใหญ่ เรื่องเออเออเราอยู่ปลาหยาปลาบ่บุ้ง
แม่นบ่
ไปปล่อยไม่ด่า
เอาเอาสร้างงานสร้างงานเลย อ่า ซอแววสิลุกด้วยนี่ เฮ้ย เหมาสาสี่พันซอแววสิลุกบ่นี่เฮ้ย ว่างหางเลยเออ
ลำดาบ
โอ้ย สงสัยจะล่ำดาบ
ลำดาบเลยว่ะ เงียบเมดเงียบกริบเลย แชร์ก็บ่เห็น ปลาสลามก็บ่เห็น
ได้ได้ได้เดี๋ยวก็มีเฮดอก
บักใหญ่อะไรกูไม่ปัด
ซุ่มอย่างสามโลวะดิสิบห้าตัวสามโล <laughs> มีอยู่ดอกมีอยู่มันเป็นนั่นน่ะมันหมุนอยู่นั่นน่ะ คันว่าคันปลาดุกหลายมันเข่าแถวแล้วนั่นนั่นน่ะ มันบ่มีหรอก เอาสิสั่งหยังก็สั่งที่หรอหัวหน้า น้ำบกแล้วน่ะ
คนไหนมีแต่ปลากระเดือ
กวนหยังกวนน้ำปลารดบ่ เกิด เกิดหยังขึ้น <laughs> อ่า
เอ้
เออ
ย
หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอดอกมันลม
<laughs>
หมูปลาตัวนึงแม่ไข่ตัวใหญ่นึงนี่
เฮ้ยมาพ่อยมาสู้
หมูปลาได้ว่ามันเหลือบ่ไหน
มีปลาโดป่ะเนี่ย
เออ มันเราต้องไปเกี่ยวที่แล้ว ตัวนั้นเกี่ยว บ่ติดตัวตัวใหญ่หนึ่งแม่ไข่ อยู่น้ำบ่อ หมูกินดอกมันสิว
มันแนวน้องนี่ไปสูบน้ำลมในเห็นเด้อ ทีมงานว่างบ่นี่
เศร้าหลับเมาหรอ
ฮะ ทีมงานว่างบ่ไป ต่อหนองลมเลยเด้อ
ดูน้องลมต่อบ่
เออ
ไปสามมือแล้วบ่ล่ะ
อาทิตย์ เอาอาทิตย์หนึ่งบก
วิว่าแต่ที่มีมาคนๆมันบ่มี
มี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 
ไปไปเมาคุบกันบักใหญ่มาได้
ฮะ
สงสัยสิลบแล้วพี่น้อง
โอ้ขี้ตมโว้ยพ่อกู
คำว่าลุบลุบนี่คือหยัง
เนี่ยมันสนอยู่หันละปอน
แม่นตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
ดัวดาดัวดาอยู่
เบิ่งโฟกัสไปก่อนนี่
ต้องหาให้เห็นเด้ อยู่นี่ละอยู่ในอุ้มนี่ละ ลงน้ำเหรอขี้ข้านเอา
ฮึบ
หนาวเขา
สามพันในสูงก็เทียนบ่นี่
บ่ดื้อ
บู
เอาบักใหญ่โดดมันนึงให้ไปใส่
อยู่หันละ
อยู่หันอยู่
นั่นปลาดุกตัวนี้ตัวหนึ่งหาตัวโล
นั่นนั่นนั่นปอนปลาเข็งนั่น
หาตัวโล ปลาเข็งกับบ่มีปลาเข็งใหญ่กับบ่มีคนตัว
นั่นนั่นนั่นปลาเข็งใหญ่ตัวหนึงนั่น
ล่างไงวะ วัน
อีหยังล่ะ
ล่างไงเนี่ย
ย่างไงจัง
เอาว่างไว้หมกก้อนนั่นเอาติ่มลงไปมัน
กูเอาปลาพวกเราไปลงไป
เอาเอาเอา ล่างแล้วให้จะไหน นี่
คนตัวนึงต้มอยู่ต้มต้ม โอ้โห พุ่นทั้งทั้งพุ่นทั้งฟังพุ่นไหน
หาปลาคือหาอยู่มุมไผมุมมันบัด มันจะบ่เมื่อยบ่แล้วนี่
หาหมองมันหมาน
มันไผมันมันบ่
หมอไอ้ซื้อบัตรเนี่ย
โอ้ยสงสัยสิลุบแล้วล่ะพี่น้อง บ่ลุบหน่อยก็ลุบหลายบ่นี่
ได้กินอยู่พุ่นละโต
อ่า ใช่แล้วหัวหน้าหัวหน้าผู้รับเหมานั่น จะไหนค่าแรงน้องๆจะไหน บ่ได้สรุปได้เนาะ ค่าแรงค่าแรงให้คือเก่าเพิ่นว่าเอาจับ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 
ได้กระสอบแล้ว ยังกับมีดกับมีด
สิบห้าสิบหกตัวโลหลาย มันเหม็นยางรถมันบ่เข้าไปอยู่ดอก
วันมันก็งมเล่นอยู่วันงมของก็เลย
อยากเอารถจกมาตักใส่รถดับ
เอาวะนั่นทั้งหลังนั่นตอก
เอามาเอามาให้ข่อยข่อยสิไปปนใส่ปลาทู
เจ้าไหม
ใช้แมงดา เอาแมงดาหลายทีเที่ยวนี่
ที่เด็ดเลย
ยังไม่อีกยังไม่อีก
เดี๋ยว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 
ทั้งเทิงทั้งเทิง
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
ทั้งเทิง หัวหัว
แม่ไม่ต้องถือขามันอยู่บ่นี่
บ่จับไว้
หัวไปอีก
มันมีมีไรเดี๋ยวจ้ามันตอดเลย
จับข้างหลังมัน
ว่ามันก็ตอด
มันจะไปหันหน้ามาได้จังไดจับหลังไว้ วิเปล่าเจ้าหรอ
นั่นเทิง
โอ้ยมันสิบินนะบาด
กินบ่ได้แล้ว
โอ้ย จับข้างหลังวิ
ขามันได้บ่
บ่อย่าไปขามันจับข้างหลังมันนี่วะ
โอ้ยตัวนี้ตัวเชื่อง
เอาเลยเอาแมงดาบ่ได้บาด เออน่ะจับข้างหลังคุบ มันตอดบ่ได้มือมันก็ไปทางหน้าตัวเนาะ โอ้ย เออ
ไหลเอาไหนอ่ะ ไปด้านน้ำสาเรายังไงเป็น
อ๋ออย่าไปเห็นมัน
นั่นก็บ่ทันเดียวได้นั่นเพื่อน
เดี๋ยวพ่อเมื่อเลย เมื่อสาหาแต่ตัวนี้แหละวะ
เท่านี้เหรอ
ผมลงทุนสี่พันผมต้องการแค่
นี่พี่น้องเอ้ย เหมาสระสี่พันนี่นี่นี่ละ นี่ละที่เด็ดมัน
ผมต้องการแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละครับไม่ลงทุนสี่พันนี่
โอ้ย
ผมสิไปปนปลาทูใส่ ปนเข็ง
ลัดลัดลัด
โอ้ย
โอ้ยตัวแรกไงกว่านั้น
ฝ้าวคือบ่ฝ้าวจับเอามันสิบินขึ้นได้นั่นปลานั่น
เออแต่ต้มตัวนึงนี่ยังสีเสีย ก็ไปยังหอย
เอาเดี๋ยวเบรกมือลงหมด
เออยังกว่านี่เนาะสองตัวโลเอาเห็น
ปลาดุกนั่นน่ะ
ต้องการอีกตัวหนึง มัน มันไปต้องการอีกตัวหนึงยังจะบรรลุทุน เหมาสี่พันนี่คือตัวตัวละสองพันยังโอเคอยู่นี่ นี่ หัวใจมันอยู่นี่ล่ะหัวใจมันอยู่นี่ล่ะ
ต้องต้องต้องการอีกตัวหนึ่งวะดิ
แม่นครับ
ถ้าสิคุ้มทุน
นะครับมันยังตกตัวละสองพัน้โอเคอยู่ครับ
โอ ย แต่แมงดาพะนะวะสูบปลาในแมงดาพี่น้องเอ้ย
ครับ หัวใจมันอยู่นี่ล่ะ
อืมหมานคัก
เบิร์สานี่
หมานหมานหมาน
ปอนมีอีกว่าปอน
สูบปลาแมงดาเพิ่นวะ
ปอนมีอีกว่าขออีกตัวหนึง
ฮะ แมงดาหลายคักวะดิ ฮะ
ได้แล้วบ่
หน้าขึ้นมาหน้าขึ้นมาให้ความมันลุย
ปอนดุกปลาดุกตัวนี้ปลาดุก